สวัสดีครับ วันนี้มาติวกันต่อนะครับ วันนี้มาติวเรื่องคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่จะออกข้อสอบนะครับ เอาละมาเริ่มจากคำศัพท์คำแรกวันนี้ที่เราจะต้องเรียนรู้กันคือคำว่าตำรวจสากล ใครทราบว่าตำรวจสากลนั้นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไร เราจะเจอคำว่าตำรวจสากลนี้อยู่ในข่าวบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีข่าวบางทีนักเรียนอาจจะไม่ทราบ ภาษาอังกฤษคำว่าตำรวจสากลนั้นใช้คำว่า international policeman นะครับ ถ้าหลายคนก็จะเป็น international policeman ถ้าเป็นคนเดียวก็ an international policeman นะครับเปลี่ยนเป็นรูปเอกพจน์จาก man นะครับไปเป็น men นะครับ นั่นคือคำว่าบางทีเขาก็เรียกย่อๆนะครับว่าตำรวจสากลว่า Interpol นะครับ Interpol ก็คือ International Policeman นั่นเองนะครับเอาละทีนี้ก็มีอีกคำหนึ่งคือคำว่าจับกุมนะครับ จับกุมเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่าถ้าจับกุมอย่างเป็นทางการตำรวจจับผู้ร้ายเนี่ยนะครับ มักจะใช้คำว่า arrest นะครับ ถ้าถูกจับกุมหรือถูกทำร้ายหรือว่าอยู่ในรูปของ passive ก็จะกลายเป็น verb to be แล้วก็ตามด้วย arrested เติม ed ได้สองคำแล้วนะครับ international policeman กับ arrested ซึ่งแปลว่าจับกุมคำต่อไปครับเจ้าชู้นะครับคำว่าเจ้าชู้เนี่ยภาษาอังกฤษว่ายังไงคำว่าเจ้าชู้นะครับเช่นบอกว่า Mr. Sam เนี่ยเป็นคนเจ้าชู้นะแบบมีแฟนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมากๆในกามอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่พูดมายกตัวอย่างก็ล้วนแต่เป็นความจริงนะครับ ก็มันมาจากภาษาอิตาลีนะครับ คือคิดว่าน่าจะเป็นมาจากคำว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจก็ขอไปเช็คอีกทีหนึ่งคือมาจากคำว่า Casanovo นะครับนี่เป็นภาษาอิตาลีภาษาอังกฤษก็เอามาใช้ครับ ใช้คำว่า Casanova Casanova หลายๆ คนคงได้ยินนะครับ Casanova เนี่ยใช้กับผู้ชายเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้กับผู้หญิงนะครับ บางคนอาจจะพยายาม เออแล้วผู้หญิงใช้ Casanovi ไหมไม่ใช่นะครับ อันนี้ใช้กับผู้ชาย Casanova แปลว่าอะไรครับ Casanova ก็แปลว่า a man or a guy who has a lot of girlfriends นะครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ เราใช้คำว่า phone ธรรมดาไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีคำว่า mobile phone mobile phone นะครับ คือแปลว่าโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือทำหน้าที่อะไรได้อีกครับ We can send message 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 คืออะไรครับ ข้อความสั้นๆในเป็นตัวอักษร ซึ่งเราสามารถส่งผ่านจาก mobile phone to another mobile phones ได้ ลองมาดูคำศัพท์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมความหล่อความสวยความงามบ้างนะครับ มีอะไรบ้างที่เราต้องรู้ hair gel คืออะไรรู้ไหมครับ hair gel คือเจลใส่ผมนะครับ แล้วก็แชมพู we use shampoo to อะไรครับ to clean our hair นะครับ แล้วก็มีอะไรครับที่เป็นสีสีเอามาทากันหน้าโดยเฉพาะสุภาพสตรีใช้เขาเรียกว่า make up เขียนติดกันนะครับ make up ติดกัน แปลว่า สีสันหรือว่าเครื่องสำอางที่เอามา color on our face to make it pretty นะครับทำให้มันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรอีก อีกคำหนึ่งน่าสนใจคือคำว่า moisturizer ซึ่งเราได้ยินบ่อยๆนะครับคำศัพท์คำว่า moisturizer moisture ความชื้น moisturizer ตัวที่ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็คือน้ำผสมกับน้ำมันตีให้เข้ากันก็กลายเป็น moisturizer แล้วนะครับ Men are now aware of their looks, so they spend more than 1 billion annually on beauty products. $1 billion นะครับ annually ก็คือเขาบอกว่า men เนี่ยนะครับ spend more than $1 billion นะครับ on beauty products annually. Annually แปลว่าอะไร annual ก็คือแปลว่ารายปี ประจำปีต่อปีนั่นเองนะครับ คือถ้าภาคเอกชนเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งหนึ่ง พอสิ้นปีมาเขาก็จะมีการรายงานงบดุลขาดทุนอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ เป็นรายปีเขาเรียกว่า annual report นะครับ annual report เพราะนั้นต่อปีเนี่ยเราก็ใช้คำว่าอะไรครับ annually คือเป็นรายปี ก็คือแปลว่า per year นั่นเองครับ ถ้า per day ต่อวัน per month แปลว่าต่อเดือน per week ต่อสัปดาห์ ถ้า per year ก็คือ annual annually นะครับคำอีกคำหนึ่งคำศัพท์ที่สร้างความสับสนงุนงงให้กับนักเรียนคือคำว่า drug D R U G drug drug แปลว่าสารเสพติดนะครับ โดยปกติโดย sense ทั่วๆไปเช่น Oh, Mr. Sam, he is on drug. คำว่า someone is on drug แปลว่าคนคนนั้นกำลังติดยา ไม่ได้แปลว่าอยู่บนยานะครับ ติดยาในนี้ไม่ใช่ยาทั่วไป แต่เป็นยาเสพติดนะครับ ยาเสพติด ออกเสียงให้ถูกนะครับ ต้องเสพติดนะครับ เอาละ someone on drug นะครับ เมื่อเรารู้ว่า drug เป็นยาเสพติดแล้วทีนี้ ร้านขายยานะครับ โดยทั่วไปภาษาอังกฤษร้านขายยาคือขายยารักษาโรคนะครับ medicine นะครับ ก็จะใช้คำว่า drug store drug store ซึ่งก็สร้างความงุนงงให้กับคนไทยลุ่มน้ำโขงอย่างเราเป็นอย่างมากนะครับ drug store ไม่ค่อย make sense นะครับ เป็นร้านที่ขายยาเสพติดหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นร้านที่ขาย medicine แต่กลับถูกเรียกว่า drug store นะครับ where you can buy medicines นะครับ ที่ที่เราสามารถไปซื้อขาย medicine ได้นะครับ นี่ก็คือคำศัพท์ที่ตัวหนึ่งที่อยากให้นักเรียนรู้นะอีกคำหนึ่งนะครับคือคำว่า perfume นะครับ perfume perfume แปลว่าอะไรครับ perfume แปลว่าน้ำหอมนะครับที่เราเอามาฉีดนะครับ ให้ our body นะครับ smell good นะครับ ให้มันเป็นยังไงครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ perfume นะครับ perfume น้ำหอมนะครับจำไว้นะครับ <coughs> ถ้าพูดถึง perfume แล้วอีกตัวหนึ่งที่ในกลุ่มของ beauty product หรือว่า male product ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายที่เราใช้กันบ่อยก็คืออีกตัวหนึ่งคือ deodorant นะครับ deodorant นะครับ มันเขียน D O D E D O deodorant นะครับ แต่ออกเสียงแค่ deodorant ก็คือ ตัวที่ใช้ระงับกลิ่นกายนะครับ ก็คือเน้นไปใช้ที่ ใต้จักแร้ underarm บางทีเราเรียกว่า roll on ก็ roll แปลว่ากลิ้งม้วน on แปลว่าบน roll on คืออะไรที่เรากลิ้งม้วนไปบนหรือใต้วงแขนของเราวงใต้วงแขนภาษาอังกฤษใช้คำว่า underarm นะครับ หรือว่าจักแร้เลยจะมุ่งเน้นไปก็คือใช้คำว่า armpit นะครับ โอเค อันนี้เราใช้สื่อของจริงนะครับ นอกจากจะ armpit แล้วนะครับ ถ้าอันอื่นนะครับไม่มีครับ ไม่มีในบทเรียนนะครับ ไม่พูดถึงนะครับอ่ะ ต่อไปก็จะมีคำว่า คำที่เราใช้กัน คำว่า get และก็ตามด้วยกริยาที่เราใช้กันอย่างเช่นนะครับ ฟังให้ดีนะครับ มี get upset get divorced get married get along with นะครับเรียนต้องจำให้ได้ get upset upset คือผิดหวังออกจากโกรธด้วยนะครับ get upset อย่างเช่น นักเรียนทำข้อสอบไม่ได้ ครูก็ get upset with you นะครับครูก็โกรธก็โมโหไม่พอใจนะครับ get divorced ก็คือการหย่าร้างนะครับ เช่น my parents get divorced when I was young แปลว่าผู้ปกครองหรือพ่อแม่ฉันนะครับได้หย่ากันนะครับ get divorced หรือ got divorced when I was young เมื่อตอนฉันยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็เลยโตมาในสภาพที่เป็นยังไงครับ บุฟเฟ่นะครับ หากินเองเลี้ยงตัวเองครับ เป็นเด็กที่แบบ spoil เสียคน ไร้คุณธรรม จริยธรรมศีลธรรมอันดีนะครับ มีแต่ความชั่วร้ายนะครับ That's me. ต่อไปนะครับคือคำว่า get married นะครับ ก่อนที่จะ divorce ได้ก็ต้อง get married คือไปแต่งงานนะครับ get married แปลว่าได้แต่งงานกันนะครับ get married เช่นบอกว่า they get married they will get married in Japan next month แปลว่าพวกเขาจะแต่งงานกัน จะได้มีพิธีแต่งงานกัน ที่ญี่ปุ่นในเดือนหน้านะครับ get married ต่อไป get along with get along คือการไปด้วยกันได้ เข้าด้วยกันดีนะครับ ไปด้วยกันได้ดี get along with อย่างเช่น I and my brother ฉันและก็พี่ชายของฉันนะครับ we don't get along well with each other คือเรา เข้ากันไม่ได้ครับ เราจะทะเลาะกันตลอดนะครับ ทะเลาะกันตลอด ไม่แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอามาเป็นประเด็นในการที่จะทะเลาะ ชกต่อยตีกันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ not really get along well with him นะครับ get along with คงทราบแล้วนะครับว่าเข้ากันได้ดี get married แต่งงาน get divorced หย่าร้าง แล้วก็ get upset เนี่ยก็คือผิดหวัง นะครับ อีกนิดนึงนะครับ มีความหมายคำศัพท์ที่อยากให้นักเรียนรู้คือ ดังต่อไปนี้นะครับคำศัพท์คำว่า having darker skin Having darker skin and after spending time in the sun นี่คือความหมายที่ครูให้มาอย่างเช่น having darker skin after spending time in the sun แปลว่าการมีผิวที่เข้มขึ้นนะครับ darker มืดขึ้นนะครับ after หลังจาก spending time หลังจากการใช้เวลา in the sun ภายใต้แสงอาทิตย์ หรือว่าหลังการอาบแดดแล้วก็ผิวเข้มขึ้น เขาเรียกคำศัพท์คำนี้ว่า tan นะครับ ผิวสี tan นะครับนะ ทีนี้ถ้าคำว่า attractively thin attractively thin thin คือผอม คือผอมแต่ว่าผอมก็น่าดึงดูดใจไม่ใช่ผอมกุ้งแห้ง คือภาษาอังกฤษใช้คำว่า slim slim บางนะครับ attractively thin thin แบบ attractive thin แบบน่าสนใจนะครับน่าเย้ายวนนะครับคำว่า below average height below แปลว่าต่ำกว่า height height นะครับ height เนี่ยก็คือความสูง below average height แปลว่าความสูงที่อยู่ต่ำกว่า average ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ below average คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ก็น่าจะแปลว่าเตี้ยหรือสั้นหรือ short นั่นเองนะครับคำหนึ่งคือ too heavy or too fat อาจจะใช้อีกคำหนึ่งให้ดูสุภาพยิ่งขึ้นคือคำว่า overweight นะครับ overweight คือน้ำหนักที่มัน over ไปนะครับ too fat too chubby อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ very light color skin เนี่ยคำว่า very light light แปลว่าบางเบา very light ก็คือบางเบามากนะครับ จืดชืดมากนะครับ light skin skin ก็คือผิวที่บางเบา ไม่ได้แปลว่าผิวบางเบา จะแปลว่าผิวที่ไม่เข้มไม่ dark นะครับ ผิวที่ซีดๆนะครับ บางทีเขาใช้คำว่า pale p a l e pale แปลว่าจืดชืดหรือสีซีดนะครับ pale คำว่า nice to look sorry nice to look at นั้นก็แปลว่าดูดีนะครับ อาจจะ good looking อาจจะใช้คำว่าอะไรได้อีก handsome หรืออาจจะใช้คำว่า nice หรืออาจจะใช้คำว่า beautiful อะไรได้หมดนะครับ อะไรที่เป็น nice to look at นะครับ ทีนี้เมื่อเรามี below the average height ที่แปลว่าต่ำกว่าความสูงโดยเฉลี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า greater than greater ก็คือยิ่งใหญ่กว่ามากกว่านะครับ greater than average height ก็คือมากกว่าความสูงโดยเฉลี่ย ก็คืออะไรครับ อาจจะใช้คำว่า tall นั่นเองนะ เป็นคำ opposite กับคำว่า short tall short นะครับจำให้ได้ แล้วก็เมื่อมี good to look at นะครับมันอาจจะมีคำอีกคำหนึ่งคือคำว่า unpleasant unpleasant แปลว่าไม่น่าพิสมัย ไม่น่าดู ไม่น่ามองอุบาทว์ทุเรศ ugly นี่เขาใช้คำว่า ugly ก็ได้นะครับ ก็คืออะไรที่มันตรงกันข้ามกับ good looking หรือ nice to look at ก็จะเป็นอะไรที่ unpleasant or not nice to look at จะใช้คำว่า ugly แต่คำว่า ugly เนี่ยบางทีก็ถือว่าแรงนะครับ ถือว่าแรงนะครับ และอีกอันนึงก็ คำศัพท์เกี่ยวกับ bird flu นะครับ bird flu เนี่ยก็คือไข้หวัดนก มันย่อมาจากคำว่า bird คำว่า flu ย่อมาจากคำว่า fluenza นะครับแปลว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับ bird fluenza ก็คือเชื้อไข้หวัดนกนะครับ ก็ใครมีความรู้ก็ไปเตรียมอ่านมาได้เพราะว่าจะมี passage มีความรู้ให้อ่านนะครับเกี่ยวกับ bird flu นะครับ ก็มันก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นที่เวียดนามนะครับ เชื้อโรคภาษาอังกฤษใช้คำว่า disease disease นะครับ แล้วก็มันจะมีชื่อกระทรวงกระทรวงหนึ่งนะครับของเวียดนามก็คือกระทรวงที่ชื่อว่า The Agriculture Ministry Animal Health Department นะครับเฮ้ยชื่อกระทรวงนี้มาดูทีละคำนะครับ ก็คือ agriculture แปลว่าเกี่ยวกับการเกษตรกรรมนะครับ คือประมาณว่ากระทรวงเกษตรกรรมAgriculture Ministry ก็คือ Ministry ก็คือกระทรวงนะครับ Agriculture Ministry ก็คือกระทรวงการเกษตรนะครับ Animal Health Department ก็คือแผนกของ สุขภาพสัตว์นะครับ ถ้าจะแปลตามตัว Animal Health Department Health สุขภาพ แผนกสุขภาพสัตว์ ถ้าจะเปรียบเทียบกับประเทศเราน่าจะเป็นกรมปศุสัตว์นะครับ แผนกที่ทำเกี่ยวกับสัตว์นะครับของกระทรวงเกษตรนะครับ ก็อาจจะกล่าวอีกคำหนึ่งคือคำว่า duck duck แปลว่าเป็ดนะครับ แต่ถ้าเราเติม duckling เข้าไปครับ เติม ling เป็น duckling แปลว่าอะไรดี ไม่ใช่แปลว่า duckling นะครับ duckling จะแปลว่าผู้ที่ทำการเลี้ยงเป็ด หรือผู้ที่ทำฟาร์มเป็ดนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้พอเชื้อโรคมันการกระจายนะครับ การกระจายแตกออกไปทำให้คนติดเชื้อเยอะเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า outbreak นะครับ มัน outbreak ก็คือมัน แตกออกกระจายแผ่ไปยัง เป็นวงกว้างนะครับเขาเรียกว่า outbreak นะครับ มันได้แพร่เชื้อไปนั่นเอง disease คือเชื้อโรคนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกคำหนึ่งพอเรามีเชื้อโรคหรือเราเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไปหาหมอเพื่อป้องกันความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดจากไวรัสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือการไปฉีดวัคซีน ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า vaccine นะครับ การฉีดวัคซีนหรือการได้รับวัคซีนคือใช้คำว่า vaccination vaccination นะครับ หรือถ้าทำเป็น adjective หรือว่าเป็นกริยาคือ vaccine ถ้าเป็นอดีตก็เป็น vaccine vaccinated นะครับ vaccinated นะครับเติม ed เข้าไปนะครับ อีกคำหนึ่งวัคซีนมัน against อะไร วัคซีนต่อต้านอะไร The vaccine against the virus คือวัคซีน against ต้านไวรัสนะครับ เป็นต้น What is the capital city of Vietnam? ทราบไหมครับว่า capital city ของเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านเราคืออะไร มี choice ให้เลือก 3 ตัวครับ มีดานัง second choice คือ Ho Chi Minh City ทรงคือ The third one ฮานอย ฮานอยอยู่ทางเหนือนะครับ ดานังอยู่ตรงกลาง แล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้หรือชื่อเดิมของมันก็คือ ไซกอนนะครับไซกอน บ้านเราเรียกว่า ไซงอนนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษไซงอนไซกอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ มี 3 เมืองให้เลือกนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นการติวคลิปสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาต้องไปเย็บข้อสอบ แล้วก็ไปทำเตรียมสัมมนาอบรมต่อนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี Good night.